ทำท่าเฉยๆค่ะ แล้วก็ไม่มีเสียงเลยค่ะ บางอันก็รู้เรื่อง บางอันก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
ละครใบ้หรือที่เรียกว่า Mime เป็นวัฒนธรรมของมนุษย์มาตั้งแต่ดั้งเดิม เมื่อมนุษย์เราได้ใช้ท่าทาง สีหน้าเพื่อบอกเล่าเรื่องราวมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ จากการแสดงสีหน้าท่าทาง สู่การพัฒนาเป็นละครใบ้ ไม่ปรากฏบันทึกไว้อย่างเป็นทางการว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไร แต่ชัดเจนว่าตั้งแต่สมัยยุคกลางและกรีกโบราณ ได้ใช้ละครใบ้เพื่อแสดงในงานศาสนา ต่อมาชาวโรมันได้ทำให้การแสดงโดยไม่ใช้คำพูดนี้ เป็นที่น่าสนใจและได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วยการสร้างเรื่องราวที่ชัดเจน การเล่าเรื่องราวที่หลากหลาย การใช้ดนตรี เสื้อผ้า และหน้ากากเข้ามาประกอบการแสดง
ต่าง
ต่างยังไงบ้างคะ
ละครอื่นจะใช้อุปกรณ์ค่ะ แต่ละครใบ้จะใช้อุปกรณ์ที่ล่องหนค่ะ เหมือนแบบไม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ
ละครใบ้ หรือในต่างประเทศเรียกว่า Mime หรือ Pantomime แม้มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่มีจุดร่วมคือเป็นการแสดงที่ไม่ใช้คำพูด ใช้เพียงท่าทางของนักแสดงเพื่อบอกเล่าเรื่องราว สอดแทรกความบันเทิงและความสนุกสนาน ผู้ชมจะได้ใช้จินตนาการไปกับนักแสดงผ่านการเล่าเรื่องสุดอัศจรรย์ ดังจะได้เห็นจากตัวอย่างหนึ่งนักแสดงละครใบ้คือ ชาลี แชปลิน เพราะเพียงสีหน้าและท่าทางก็สามารถสร้างความสนุกและเสียงหัวเราะให้ผู้รับชมได้ทั่วโลก
ใหญ่และแรงๆออกทีวีด้วยบอกให้
เออ พิธา ดึงตัวเราออกมา ใช่ แอนตัวเราออกมา แต่ว่าลูกโป่งต้องอยู่กับที่ มือเราตึง แล้วก็อย่าลืมใส่สีหน้านะหนึ่งสองสาม เก่งมาก กลับมา เอาตบมือให้เพื่อนหน่อย แต่ถ้าดันช้าเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหนักเท่านั้นอย่างเช่น หนึ่งสองสาม ดันไปสุดมือนะครับ จากนั้น จับลูกโป่งให้นิ่งๆ แล้วเราจะเดินเข้าไปหาลูกโป่งครับ โดยมือ